ลิ่วซ่านเหมินค่ะสำนักพิทักษ์คุณธรรมนะคะ และเรื่องสาวน้อยเจ้าพายุค่ะ ผลงานในปี 2017 นะคะ เรื่องขอหยุดหัวใจยายจอมยุ่งค่ะ และเรื่อง Eternal Love หรือสามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี่นะคะ รับบทเป็นไปเฟิ่งจิ่วค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่สร้างชื่อเสียงให้ตี๋ลี่เร่อปา ดังเป็นพลุแตกมากที่สุดนะคะ จนได้ชื่อว่าเป็นดาราสาวชาวจีนที่มาแรงที่สุดคนหนึ่ง เรื่องนี้เร่อปายังได้เล่นกับหยางมี่ บอสใหญ่แห่งค่ายด้วยนะคะ จากบทบาทไปเฟิ่งจิ่วทำให้เธอได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ทั้งในจีนและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากงานเซี่ยงไฮ้ Television Festival ด้วยค่ะ แถมยังพุ่งไกลไปต่อได้เป็นตัวเอกในภาค 2 เรื่องสามชาติสามภพลิขิตเหนือเขนออีกด้วยนะคะ เรื่องนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ รับบทเป็นจิ้งจอก เรื่องนี้ เร่อปาน่ารักมากๆเลยนะคะ แนะนำกันดูได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยตอนนี้แอดชอบมากๆเลยนะคะ เรื่องออกแบบรักฉบับพิเศษนะคะ รับบทโจฟางค่ะ ผลงานในปี 2021 นะคะ เรื่องสตรีหานฉางเกอค่ะ รับบทเป็นหลี่ฉางเกอนะคะ เรื่องนี้ก็จะแมนๆหน่อยนะคะ สนุกมากค่ะ เรื่องนี้แอดดูแล้ว แนะนำเลยนะคะ พระเอกก็หล่อน่ารักค่ะ แสดงเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องดุจดวงดาวเกียรติยศนะคะ รับบทเป็นซุปตาเฉียวจริงๆนะคะ โอ้โห เรื่องนี้ โรแมนติกมากเลยค่ะ ใครชอบแบบดราม่าน้อยๆนี่แนะนำเลยนะคะ เรื่องนี้เลยค่ะ เป็นการพบกันระหว่างเร่อปากับหยางหยางนะคะ และในปี 2022 นี้นะคะก็จะมีตอนนี้มีอีก2เรื่องนะคะ ที่รอออกอากาศก็จะมีทาสปีศาจนะคะ นอกจากเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่อง อันเลอร์ฉวนนะคะ เร่อปาแสดงคู่กับกงจิ้นค่ะ เรื่องนี้ก็น่าดูนะคะ โอ้โห ปีนี้มีแต่เรื่องน่าดูกันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ ผลงานด้านภาพยนตร์ของเร่อปาก็จะมีอีก 3-4 เรื่องนะคะ เดี๋ยวแอด ใส่รายละเอียดไว้ที่ด้านล่างนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ